สวัสดีค่ะ หนูชื่อเขมจิราวัฒนาวรางกูลค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าฟอเรนค่ะ มาจากโรงเรียน คิงแมท สาขาเชียงรายนะคะ วันนี้หนูจะมาสาธิตวิธีการทำโจทย์นะคะ วิธีการแก้โจทย์ค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาละคนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า ห้องเยซึนมีนักเรียน สามสิบสาม คน จับกลุ่มละ สาม คน สาม กลุ่ม และที่เหลือจะจับกลุ่มละ สี่ คน เพื่อทำความสะอาดสวนหย่อม จงหาว่านักเรียนห้องเยซึนจะจับกลุ่มทำความสะอาดได้ทั้งหมดกี่กลุ่มนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องหาก่อนนะคะว่านักเรียนทั้งหมดอะค่ะ มีกี่คนนะคะนักเรียนทั้งหมดมี สามสิบสาม คนนะคะจับกลุ่มกลุ่มละ สาม คน สาม กลุ่มนะคะ เราก็ต้องเอามาคูณกันนะคะ สามคูณสาม ได้เท่ากับ เรามาท่องเลขสามกันเลยนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า นะคะ แสดงว่า สามคูณสาม ก็ต้องได้ เก้า นั่นเองนะคะ เก้า คน จับกลุ่มกลุ่มละ สาม คน สาม กลุ่ม สามคูณสาม เท่ากับ เก้า คนนะคะ เหลือนักเรียน เอา สามสิบสาม มาลบเก้านะคะ เรามาตั้งลบกันตรงนี้เลยนะคะ สามสิบสาม ลบเก้านะคะ สามลบเก้าไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็ต้องยืมสามตัวหน้านะคะ หลักสิบ หลักสิบก็จะเหลือสองนะคะ หลักหน่วยก็จะกลายเป็นสิบสามค่ะ สิบสามลบเก้าได้แล้วใช่ไหมคะ เอาสิบสามมาลบเก้าได้เท่ากับสี่นะคะ เอาสองดึงลงมาก็จะกลายเป็น ยี่สิบสี่นะคะ คำตอบก็จะเป็น ยี่สิบสี่ คนนะคะ เหลือนักเรียน สามสิบสาม ลบเก้า เท่ากับ ยี่สิบสี่ คนนะคะ จะจับกลุ่มสี่คนนะคะ เอายี่สิบสี่มาหารสี่นะคะ ท่องแม่สี่กันเลยนะคะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ แสดงว่าก็ต้องเป็นหกนะคะ หกกลุ่มนะคะ จะจับกลุ่มสี่คน เอายี่สิบสี่หารสี่เท่ากับหกกลุ่มนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะเอาสามมาบวกหก ไม่ก็เอาหกมาบวกสามนะคะ สามบวกหกได้เท่ากับเก้านะคะ ดังนั้นสามบวกหกได้เท่ากับเก้ากลุ่มนะคะ ตอบจะจับกลุ่มทำความสะอาด ได้ทั้งหมด เก้า กลุ่มนะคะ เก้า กลุ่มนะคะ หลักสูตรของ KingMath จะทำให้หาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ